สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เรื่องเล่าจากแดนจิงโจ้นะครับรายการที่จะบอกเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจ ของประเทศ Australia ผ่านมุมมองของผม บุ๊กทศพล เชี่ยวชาญประพันธ์นะครับตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 45 นะครับก็เหมือนเดิมนะครับเหมือน <coughs> ตอนก่อน ตอนที่ 44 นะครับขอก่อนที่จะไปคุยกันใน เนื้อหาสาระของคลิปนะครับขออนุญาต ประชาสัมพันธ์นะครับ ช่องทางการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับในจังหวัดต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งทาง ภาคเหนือนะครับ ก็ช่องทางแรกนะครับ บัญชีของ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนะครับก็เป็นบัญชีธนาคารกรุงไทย สาขานานาเหนือนะครับจะบริจาคผ่านเลขที่บัญชีก็ได้นะครับ 000-0-60128-4 นะครับหรือว่าจะสแกน QR Code บริจาคผ่านระบบ e-donation ผ่านแอปพลิเคชันทุกธนาคารนะครับข้อมูลการบริจาค ถ้าบริจาคผ่าน QR Code ตรงนี้ก็ ข้อมูลส่งไปเก็บไว้ในฐานข้อมูลของกรมสรรพากรสำหรับลดหย่อนภาษีได้ อัตโนมัตินะครับ อีกช่องทางหนึ่งครับก็ องค์กรทำดีนะครับของพี่บุ๋มนางสาวปนัดดาวงผู้ดีธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 713-2-59590-3 นะครับหรือว่าสแกน QR Code ตรงนี้ก็ได้ รวมทั้งบัญชีของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับอันนี้ สแกน QR Code บริจาคผ่านระบบ e-donation นะครับเช่นเดียวกัน ข้อมูลการบริจาค ถูกส่งไปเก็บที่ระบบของกรมสรรพากรอัตโนมัติแล้วก็ลดหย่อนภาษีได้ในปี หน้านะครับปี 2568 นะครับ วันนี้ก็จะเป็น ภาษาอังกฤษนะครับสำนวนภาษาอังกฤษจากข่าว ในประเทศ Australia นะครับนี่เป็นข่าวจากหนังสือพิมพ์ The Guardian Australia นะครับก็ พาดหัวข่าวครับหรือว่าชื่อเรื่องนะครับก็บอกว่า former dissenting Labour MP backs Fatima payment and says party needs to reconsider rules นะครับนี่เป็นชื่อเรื่องนะครับถ้าแปล เป็นภาษาไทยก็คือ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเลเบอร์ในอดีตนะครับที่เคยลงมติ สวนมติพรรคนะครับออกมาประกาศสนับสนุนสวท่านหนึ่งนะครับชื่อว่าฟาติมาเพย์แมนนะครับแล้วก็บอกว่า กฎของพรรคเนี่ยควรจะต้องถูกทบทวนหรือว่าถูกพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น สำนวนภาษาอังกฤษที่จะนำเสนอในคลิปนี้นะครับก็คือคำว่า cross the floor นะครับนี่เป็น <coughs> สำนวนในการเมืองของ Australia แล้วก็ เข้าใจว่าประเทศที่ใช้ระบบรัฐสภานะครับส่วนใหญ่ก็จะมีสำนวนนี้แต่ว่านี้ในบริบทของการเมือง Australia เนี่ย สำนวนนี้นะครับ cross the floor แปลว่าการลงมติสวนทางกับมติพรรคนะครับหรือว่าสวนทางกับเสียงส่วนใหญ่ของพรรคนะครับ ก็ ที่มาจริงๆของสำนวนนี้ก็มาง่ายๆนะครับคือ โดยปกติเนี่ยธรรมเนียมการลงมติ เรื่องต่างๆจะเป็นสภาผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสภาของ Australia เนี่ยนะครับผมก็เคยเล่าไปแล้วล่ะในหลายคลิปนะครับสรุปสั้นๆก็คือว่า แบบแรกก็คือฟังเสียงเอานะครับว่าฟังเสียงโหวต yes หรือ no เสียงไหนดังกว่ากันนะครับแต่ส่วนใหญ่ ไอ้การลงมติด้วยเสียงนี้มันก็ ไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับหรอกนะครับถ้าเป็นเรื่องที่คอขาดบาดตายจริงๆเนาะ อีกวิธีหนึ่งซึ่งเป็นที่เชื่อถือแล้วก็ใช้กันมายาวนานนะครับไม่ว่าจะเป็นในวุฒิสภาหรือในสภาผู้แทนราษฎรก็คือ การที่ประธานสภาจะสั่งให้คนที่เห็นด้วยนะครับสสสวที่เห็นด้วยเนี่ยลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินไปนั่งรวมกันอยู่ทางฝั่งขวามือของประธาน ใครที่ไม่เห็นด้วยก็ให้ลุกขึ้นยืนแล้วเดินไปนั่งรวมกันอยู่ฝั่งซ้ายมือของประธานแล้วก็มอบหมายวิปหรืออะไรก็ตามเนี่ยจดบันทึกนะครับว่ามีใครอยู่ฝั่งไหนบ้างแล้วก็ นับคะแนนกันออกมานะครับเพราะฉะนั้น <coughs> การประชุมหรือการลงมติในสภาของ Australia ก็จะมีการลุกเดินอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ว่า ด้วยระบบของมติพรรคนะครับก็จะ แห่ตามๆกันไปนะครับก็คือเดินไปในทางเดียวกัน เดินไปอยู่ฝั่งเดียวกันทั้งพรรคนะครับงั้น ใครก็ตามที่ลงมติสวน ก็จะต้องเดิน ข้ามหรือว่าเดินไปอีกทางหนึ่งนะครับเช่น มติพรรคบอกว่า ไม่เห็นด้วยแต่ตัวเองเห็นด้วยอย่างเงี้ยก็แทนที่จะเดินไปซ้ายมือประธานกันทั้งพรรคใช่ไหมครับก็จะมีคนหนึ่งคนหรือสองคนนะครับเดินสวนแล้วก็ข้ามฝั่งไป อีกฝั่งหนึ่งเพื่อไปลงมติอีกแบบอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็คือที่มาของสำนวนคำว่า สำนวนว่า cross the floor นะครับก็แปลเป็นภาษาไทยง่ายๆคือ การ ลงมติสวนทางกับมติพรรคของตัวเองนะครับ ก็ ประโยคนะครับในข่าวก็จะบอกว่า Payman ก็คือนามสกุลของสวท่านนี้นะครับ ท่านชื่อฟาติมา Payman อยู่พรรคเลเบอร์ Payman crossed the floor to vote for a Greens motion to recognize Palestine นะครับ ก็คือสวท่านนี้เนี่ย ชื่อฟาติมาเพย์แมนนะครับ ลงมติสวนมติพรรคของตัวเองก็คือพรรคเลเบอร์นะครับ ไปสนับสนุนญัตติของพรรคกรีนที่ยอมรับรัฐปาเลสไตน์นะครับ ก็คือจริงๆเรื่องนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในรายละเอียดในคลิปต่อๆไปนะครับ แต่ว่าเล่าแบบสั้นที่สุดก็คือสวพรรคกรีนเนี่ยเสนอญัตตินะครับ ให้วุฒิสภาของ Australia เนี่ยลงมติว่าวุฒิสภาของ Australia เนี่ยยอมรับว่าปาเลสไตน์เป็นรัฐเอกราชนะครับ ซึ่งพรรคใหญ่ใน Australia นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรรคเลเบอร์หรือพรรคลิเบอรัลเนี่ยต่างมีมติชัดเจนว่าไม่เห็นด้วยกับญัตติทำนองนี้ เพราะว่าทั้งสองพรรคมองว่าถ้าจะลงมตินะครับเกี่ยวกับเรื่องประเด็นในตะวันออกกลางเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน แล้วก็ <coughs> การจะยอมรับว่าปาเลสไตน์เป็นรัฐเอกราชโดยสมบูรณ์เนี่ยในตัวมติเนี่ยนะครับจะต้องเขียนว่าเป็นส่วนหนึ่งของการมีสองรัฐอยู่ด้วยกัน ก็คือมีทั้งอิสราเอลแล้วก็ปาเลสไตน์ต้องอยู่ด้วยกันให้ได้ในดินแดนตะวันออกกลางนะครับ เพราะฉะนั้นญัตติที่พรรคกรีนเสนอเนี่ยมันให้ยอมรับเฉพาะรัฐปาเลสไตน์แต่ไม่ได้พูดถึงการรับรองเอกราชหรือความมั่นคงปลอดภัยของรัฐอิสราเอล เพราะฉะนั้นพรรคใหญ่นะครับก็คือพรรคเลเบอร์กับพรรคลิเบอรัลหรือว่าพรรคเสรีนิยมเนี่ยก็มีมติว่าไม่เห็นด้วยกับญัตตินี้ของพรรคกรีนนะครับ แต่ว่าสวหนึ่งคนหนึ่งท่านจากพรรคเลเบอร์ฟาติมาเพย์แมนตัดสินใจ cross the floor ก็คือเดินไปลงมติสนับสนุนญัตติของพรรคกรีนเกี่ยวกับรัฐปาเลสไตน์นะครับอันนี้ก็เป็นสำนวนแรกนะครับที่อยากให้ทราบแล้วก็จะได้เวลาไปอ่านเจอก็จะได้ทราบนะครับว่าคำว่า cross the floor ในทางการเมืองเนี่ยมันแปลว่าลงมติสวนมติพรรคของตัวเองเนาะโดยเฉพาะในการเมือง Australia นะครับ อีกสำนวนหนึ่งนะครับที่ผมว่าน่าสนใจนะครับก็คือในข่าวเนี่ย อดีตสสพรรคเลเบอร์นะครับซึ่งเคยลงมติสวนมติพรรคเนี่ยตั้งแต่ 20 กว่าปีที่แล้วนะครับก็ออกมาให้กำลังใจสวฟาติมาเพย์แมน ด้วยการพูดสำนวนนี้ครับบอกว่า stick to your guns stick to your principles don't bend or waver นะครับก็ สำนวนที่น่าสนใจในที่นี้ก็คือคำว่า stick to your guns นะครับคำว่า guns เติม s ด้วยนะครับ สำนวนนี้ถ้าเราไปเปิด Cambridge Online Dictionary นะครับก็ เขาก็จะแปลว่า to continue to have your beliefs นะครับ or continue with a plan of action even if other people disagree with you นะครับก็ แปลเป็นภาษาไทยง่ายคือว่าให้ยึดมั่น ในความเชื่อ ยึดมั่นในหลักการของตัวเอง อย่างมั่นคงแม้ว่าคนอื่นจะไม่เห็นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคำนี้ที่ พูดออกมาแล้วก็ให้กำลังใจสวฟาติมาเพย์แมนเนี่ย stick to your guns นะครับ stick to your principles don't bend or waver ก็ ให้ยึดมั่นยืนหยัดในอุดมการณ์ความเชื่อของตัวเองอย่างมั่นคงนะครับอย่าโลเลโอนเอ็นไปตาม กระแสการวิพากษ์วิจารณ์ของ นักการเมืองคนอื่นจะเป็นภายในพรรคหรือนอกพรรคก็ตามนะครับแล้วก็เดี๋ยว อนาคตก็เดี๋ยวจะทำคลิปนะครับเกี่ยวกับสวท่านนี้แล้วก็ การตัดสินใจของท่านที่ cross the floor นะครับในเรื่องของประเด็นปาเลสไตน์แล้วก็ เล่าผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือสุดท้ายก็โดนบีบนะครับจนต้องลาออกจากพรรค เลเบอร์แต่ว่า วันที่ผมอัดคลิปเนี่ยก็ ยังเป็นสวอิสระอยู่นะครับแต่ว่าเหมือนมีข่าวว่าจะไปตั้งพรรคการเมืองใหม่อะไรทำนองนี้แต่ก็ นี่คือ ตัวอย่างนะครับสองสำนวนภาษาอังกฤษ ที่ น่าสนใจจากข่าวใน ประเทศ Australia นะครับอย่าลืมว่าสำนวนแรกที่นำเสนอกันไปก็คือคำว่า cross the floor แปลว่าลงมตินะครับในสภาสวนทางกับมติพรรคของตัวเองนะครับแล้วก็สำนวนนี้ครับที่เห็นอยู่ในหน้าจอ stick to your guns แปลว่า ยึด อุดมการณ์ ความเชื่อหลักการของตัวเองอย่างมั่นคงแม้ว่าคนอื่นจะไม่เห็นด้วยก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ย้ำอีกทีครับสำหรับ ช่องทางการช่วยเหลือพี่น้องร่วมชาติ ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับผมก็บริจาคอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับก็ชื่อบัญชีมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ธนาคารกรุงไทยสาขานานาเหนือนะครับเลขที่บัญชี 000-0-60128-4 นะครับหรือว่าสแกน QR Code ได้ทุกธนาคารผ่านระบบ e-donation ทาง QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอขณะนี้นะครับสามารถ ลดหย่อนภาษีได้เลยในปีหน้านะครับไม่ต้องเก็บใบเสร็จหรือใบอนุโมทนาใดๆนะครับ อีกช่องทางหนึ่งก็มูลนิธิองค์กรทำดีซึ่งเราก็เห็นบทบาทอยู่ อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่นะครับ ชื่อบัญชี องค์กรทำดีโดยนางสาวปนัดดาวงผู้ดีธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชี 713-2-59590-3 นะครับหรือว่าสแกน QR Code ก็ได้ แล้วก็บัญชี จุฬาร่วมใจช่วยภัยน้ำท่วมนะครับก็สแกน QR Code บริจาคผ่านระบบ e-donation ตามภาพที่เห็นอยู่นี้ได้ทันทีแล้วก็สามารถ ลดหย่อนภาษีได้เช่นเดียวกันนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 022180087 นะครับก็ก่อนจากกันก็ฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำนวนภาษาอังกฤษจากข่าว Australia นะครับ cross the floor ลงมติสวนทางกับมติพรรคของตัวเองแล้วก็ stick to your guns นะครับยืนหยัดต่อสู้ในอุดมการณ์ความเชื่อของตัวเองแม้ว่าคนอื่น จะไม่เห็นด้วยขนาดไหนก็ตามนะครับก็ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ